อุ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าพี่ไพ่ใบชา มีอะไร มีข้อความอะไรส่งถึงคุณที่เข้ามารับชมคลิป นี้นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มีหัวข้ออะไร แต่แม่หมอแค่อยาก ใช้ไพ่ใบชา สำรับนี้เพื่อบอกสถานการณ์บางกล่าว เอ่อ บางอย่างให้กับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม หรือท่านที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมคลิปในวันนี้ว่าพี่ไพ่ใบชาอยากจะบอกว่าในชีวิตของคุณ เอ่อ กำลังจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง พี่ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ที่เมื่อกี้แม่หมอสับ แล้วก็เปิดมาเนี่ยก็คือทั้งหมดนี้ มันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ Teapot ก็คือกาน้ำชาเนี่ย เขาจะเขียนว่า deep friendship with someone of the same sex ก็คือไพ่กำลังบอกว่า ตรงเนี้ยหมายความถึงคุณน่ะจะได้มีมิตรภาพ เป็นมิตรภาพของเพื่อนบางคนที่เป็น เอ่อ เพศเดียวกับคุณ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นมิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนนะคะ ซึ่งมีไพ่ Woman ใบนี้สำหรับบางท่านบางคนที่เข้ามาชมคลิป อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ มีการติดต่อในช่วงนี้กับเพื่อนที่เป็น เอ่อ เพศหญิง คือคุณอาจจะเป็นเพศหญิง แล้วก็เพื่อนเนี่ยเป็นเพศเดียวกัน ก็คือบ่งบอกถึงมิตรภาพที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่ดี ที่แน่นแฟ้น เหมือนกับคนเราแบบเหมือนชวนเพื่อนมาดื่มน้ำชาร่วมกันประมาณนี้นะคะ ใน ใน ในแถบตะวันตกอย่างเงี้ย ก็คือจะมี เอ่อ dealing หรือ relationship with a woman ก็คือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนทางธุรกิจก็ได้ แต่ก็คือเป็นเพศเดียวกันกับคุณนะคะ แล้วก็สองใบเนี้ยก็คือไพ่ Parrot คือนกแก้ว Someone will gossip about all you all your secrets ก็คืออาจจะมีคุณอาจจะเหมือนเป็นที่สนใจของของบางคน ไม่ว่าจะเป็นคนก็คือจะเป็นคนรอบตัวแหละ หรือว่าคนในสังคมที่คุณอยู่ แล้วใครบางคนเนี่ยกำลัง gossip ถึงคุณก็คือจะมีการเอ่ยถึงคุณลับหลัง หรือว่าเราจะเรียกกันว่าอาจจะถูกเมาท์มอยนินทา ใน ในบางเรื่องของความเป็นคุณ มันเหมือนกับเหมือนกับบางคนก็อาจจะเป็นประมาณว่าเอ่ยถึง โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ คือมันมันมันก็ไม่ได้เชิงบอกกล่าวว่าจะเป็นการนินทา อะไรที่รุนแรง แต่มันจะเป็นการแบบเหมือน เขาเป็น นกแก้วนกขุนทองอะไรประมาณนี้ เหมือนเหมือนคำเปรียบเทียบของไทยก็คือทำนองนี้ ทีนี้มีไพ่ใบนี้เกิดขึ้นด้วยก็คือ Grasshopper อันเนี้ยคือตัวตั๊กแตนเกาะอยู่บน ยอดหญ้ายอดยอดไม้เนี่ย แล้วก็ทรงตัวอยู่ ตรงนี้ก็คือ situation in the balance that require careful handling ก็คือเป็นการ สมดุลตัวเองเหมือนตั๊กแตนเนี่ย ต้อง balance ตัวเองอยู่อยู่บนยอดไม้ให้ให้ทรงตัวอยู่ได้ไม่ไม่หล่น ก็เลยมองว่า น่าน่าจะ น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ เหมือนกับว่าถ้าคุณ คุณอาจจะ มารู้ ในในพฤติกรรมของคนที่เอ่อ นินทาเมาส์มอย ลับหลังคุณ หรือว่าเขาอาจจะเอ่ยถึงในบางเรื่องในชีในชีวิตคุณสถานการณ์หนึ่งในชีวิตคุณอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้ ถ้าคุณบังเอิญไปรู้เรื่องตรงเนี้ยว่าเขาพูดถึง ลับหลังคุณเนี่ย คือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณ อย่าอย่าไปเหมือนกับอย่าไปอิงคำพูดหรือใส่ใจคำพูดเขามากเกินไป เหมือนกับที่เราก็ต้อง เอ่อเข้าใจตัวเองว่าเราไม่ได้เราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด แต่เขาคิดไปแบบนั้นเขาก็ไปพูดกับคนอื่นแบบนั้นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใส่ใจมากไป มันก็ทำให้เราอ่ะเกิดความ รู้สึก เอ่อหงุดหงิด กับคำพูดเขา หรือไปใส่ใจมากก็ทำให้วิตกกังวล ว่าคนอื่น จะเข้าใจหรือคนคนนี้จะเข้าใจเราผิดไหมอะไรยังไง ก็จะพานให้คุณเนี่ย มีความทุกข์ใจหรือกังวลใจขึ้นมากับการเม้าท์มอยนินทา หรือการพูดถึงลับหลังคุณตรงเนี้ย ก็เลยไพ่กำลังบอกว่าให้คุณเอ่อรักรักษา balance ตรงเนี้ยของตัวเองไว้ คือไม่ต้องไปสนใจอะไร ถ้าเรา เหมือนกับว่าถ้าเราไปรู้จากเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ เราก็ไปบอกคนนั้นไม่ได้ว่า เออ เรารู้นะว่าคุณพูดอะไรลับหลังเราอะ เราอาจจะบอกไม่ได้เพราะว่าเป็นสังคมเพื่อน ที่เขามาบอกกับเรา เพราะเขาได้ยินคนนี้พูดมาอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราอะ เอ่อ มี ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอย่างที่เขาเข้าใจ นะคะ ก็เราก็กลับมา รักษาตรงเนี้ย คือคำว่า balance เนี่ยมันบ่งบอกไปถึงเรื่องภาวะอารมณ์ก็ได้ เหมือนกับรักษาอารมณ์เราเองว่า เออ อย่าไปใส่ใจเขานะ ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรกับคำพูดที่ เขา เขาไปพูดนินทาเราลับหลัง หรือพูดถึงเราลับหลังบางเรื่องเงี้ยนะคะ อาจจะมีบางท่านที่เจอกับสภาวะนี้ได้ หรืออาจจะ อาจจะเป็นบาง บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นเหตุการณ์นั้นใกล้นะคะ แล้วก็ไพ่สามใบเนี่ยก็คือแครอท คือแครอทนั่นเอง สามใบเนี่ย เอ่อ มันสอดคล้องในเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้ามั่นคง หรือหนทางที่ไปสู่ความสำเร็จ ก็คือไพ่แครอทเนี่ย เป็นแครอทที่เติบ เติบโตอยู่ในทุ่งแครอท ที่ มีอีกหลายต้นที่กำลังงอกงาม ดินก็อุดมสมบูรณ์ ไพ่ใบเนี้ย เอ่อ บ่งบอกว่า opportunity or windfall ก็คือเป็น โอกาสโชคลาภที่กำลังมาถึงคุณ เหมือนแครอท เหมือน เหมือนกับว่าไร่แครอทที่คุณ ได้ ปลูกไว้เนี่ย มีผลที่สำเร็จงอกงาม ตอนนี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว ก็เปรียบเสมือนโอกาส หรือโชคดีที่กำลังมาถึงคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องอะไรบางอย่างในชีวิต ตรงเนี้ยก็บอก บอกแบบนั้น แล้วก็มีไพ่ Mountain Road จะเป็นทางที่ขึ้น ไปถึงยอดเขา คือจะมีทางให้คุณเรียบร้อย แล้วก็บอกว่า ไพ่บอกว่า you are on the road to success ก็คือ ไม่แน่ว่าโอกาสเนี้ย แครอทเนี่ย ก็คือเป็นโอกาสดีที่คุณจะมองเห็น ความสำเร็จแล้ว สิ่งที่คุณทำเนี่ย เหมือนแครอทที่พร้อมจะถูกเก็บเกี่ยว ไปขายได้เงิน ได้ความมั่งคั่ง แล้วเส้นทางตรงนี้ก็คือ you are on the road แล้ว to success คือคุณอยู่ในเส้นทางแห่งความสำเร็จนี้แล้ว ที่กำลังจะไปสู่ความสำเร็จคือขึ้นยอดเขานี้นะคะ ไพ่ใบนี้ Tower ก็คือหอคอย บอกว่า solid foundation success with effort ก็คือเป็นความเป็นรากฐานที่มั่นคงนะคะ คือรากฐานมั่นคงที่มีความสำเร็จด้วยความพยายามของคุณ จะเห็นได้ว่าไพ่เนี่ยสอดคล้องกันในแง่ของที่แม่หมอบอกไปว่าทำไมหอคอยแห่งความมั่นคงเนี่ยคือความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ก็คือ จากการที่คุณเนี่ยลงทุนลงแรงลงลงกายใจในการบากบั่น พยายามที่จะขึ้นที่จะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานชีวิต การดำเนินชีวิตที่จะไปสู่ความสำเร็จที่คุณปรารถนา แครอทเนี่ยพร้อมเก็บเกี่ยวได้เนื่องจากคุณเอ่อเฝ้าปลูก เฝ้ารดน้ำพรวนดินทุกอย่างมา ความพยายามของคุณสำลิดผล แล้วก็อยู่ในเส้นทางแห่งความสำเร็จที่จะเป็นหอคอยนี้ ก็คือความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม เป็นความมั่นคงสำเร็จที่คุณมุ่งหวังในชีวิตคุณนะคะ ขอให้ความสำเร็จเนี้ยเกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็รักษา balance ของอารมณ์ถ้าเจอกับเรื่องที่บั่นทอน เอ่อ ตรงเนี้ย คือถ้าเป็นการพูดคุยของบางคนที่มันไม่โอเคก็ปล่อยผ่านนะคะ ถ้าเกิดคุณไปรับทราบเข้าว่าเขาอะมีการพูดแบบนี้ก็ปล่อยผ่านไป ก็ไม่ต้องไปสนใจ รักษาพลังงานบวกเนี่ยโฟกัสถึงความสำเร็จของคุณที่กำลังมาถึงให้ดี แล้วก็มิตรภาพที่ดีสำหรับบางท่านเนี่ย ที่บอกไปว่ามันอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ คุณอาจจะได้โคงานกับ woman คนนี้ หรือว่าเพื่อน หรือได้มีมิตรภาพที่ดีร่วมกันในไม่ช้า เช่น มัน มันได้ถึงหมดที่แบบว่าคุณอาจจะพบปะสังสรรค์กับเพื่อน กลุ่มเพื่อนของคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ประมาณนี้ พี่ไพ่ต้องการบอก แบบนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับพลังงานที่ดีไปนะคะ ความสำเร็จมิตรภาพดีๆ แล้วก็ balance เอ่อ ชีวิตกับอารมณ์ ให้ดี ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ